สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
WatchWhy Channel
Reaction Series กี่หมื่นฟ้า
กี่หมื่นฟ้า
Behind the Scene EP 1 จ้า ฉันจะไม่กลั้น ฉันจะไม่รออะไรทั้งนั้น
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊จะรอดีไหมนะรวมหลายๆ EP ดีไหมแต่ว่าไม่ดีกว่า
ไม่ฉันอยากทำเลยเพราะฉันน้อง ชื่ออะไรจำชื่อสองสิบไมล์กับน้อง3เซน
10 ไมล์ ชั้นสองไม่ใช่เหรอ
2 เซน
มึงจำชื่อกูผิด
ให้ โตขึ้นนิดนึง
โอเค กลายเป็น3เซนมาสั้น
ใช่เพราะเรามีพี่หมื่นฟ้าพี่พันลีน้อง10ไมล์กับ2เซนนะคะ3เซนนะคะ
โตขึ้นมาอีก1เซนนะ
ใช่ ไปดูดีกว่าว่า Behind the Scene ของ EP 1 จะเป็นยังไงนะคะ
จะน่ารักขนาดไหนนะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้าและสามารถกดปุ่ม
Playlist Exclusive for Member จ้า
Super Thanks ให้เราด้วยนะครับไปทุกคน
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
นี้คิวที่หนึ่งกล้องมาคนที่หนึ่งแต่งหน้าก็คนที่หนึ่งถ่าย EP ก็
เออ เออ
EP หนึ่งซีนก็ซีนที่หนึ่งเทรนก็ต้องอันดับ
เออ เออ หนึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
เทรน
หาอีโมจิไม่เจอมาวันนี้แฮชแท็กก็คือกี่หมื่นฟ้าเปิดกล้องแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะไม่มีอันนี้กล้องใส่เองตื่นเต้นมากเมื่อกี้เต้นไปแล้วหนึ่งเพลงครับอ๋อพี่โทมัสเขากำลังเตรียมตัวอยู่เข้าซีนต่อไปพร้อมกันเดี๋ยวซีนนี้เรามาเปิดก่อนชิลๆเลยอากาศเย็นสบายเหมือนอยู่แบบเกาหลีแต่เมื่อเช้ากินเกาเหลามาใส่
เออ เอ
เออ
อ
ถั่วงอกด้วยแต่ตอน
เออ
เออ
นี้ก็เริ่มคันหลังแล้วก็เลยต้องเกาหลังก่อน
เออ
เดี๋ยวเรามาเจอกันใน
ไปเรื่อยอยู่ไป
ไอ้
เบื้องหลัง
เรื่อย
เต้าเอ้ย
EP 1 นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงแล้วมาเจอกันนะจ๊ะ จ้า
ใช่
อารมณ์ดีเกิน
เฮ้ย น่ารัก
คุณต้นน้ำเลยตะกี้
ใช่
คุณต้นน้ำเป็นทุกอย่างอยู่นะ
เป็น acting coach ด้วย
ขอเปลี่ยนข้างได้ไหม ข้างนี้ก็ได้
น่ารักอ่ะน้องหมาไม่เล่นด้วย
อุ้ย เออ
หล่ออุ้ย
ที่รักหอมหัวเต้ยหน่อย หอมหัวเต้ยหน่อย
เต้ย
กลับมาบอลทะลุไป
พี่ก้า
ไม่อยู่แน่
ครูก้า ตอนนี้เท่มากว้าว
เราอยู่ที่ร้าน Your Sky ครับผม ครับก็แบบวันนี้นะครับก็ได้แบบมาถ่ายซีนแบบซีนรวมซีนใหญ่มากๆเลยครับเป็นซีนไซส์ XXXL
XL
ครับใช่ครับถ่ายไปหลายครั้งครับเพราะว่าเราแบบรวบสีเองพี่นักแสดงแบบอันเป็นเกียรติมากเลยครับ
ส่งไปหนึ่งสองสาม โอเค
ไม่น่ารัก
ไม่ได้ครับ
ต่อยผมครับจริงถ้าไม่มีพี่กาดเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะรอดจาก เราไปได้
โอ้ผมมีแก๊งของผมอยู่แล้ว
ในแก๊งคุณอยู่ไหน
นี่ดูผมส่งตัวแทนไปไหนฮะ
ไหนฮะ
สเก็ตสเก็ต
ถ้าตบดังกว่านี้ก็คือแบบ
ว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วครับ
ฝั่งนี้ไม่ได้กินเลย
ไม่
ไหน
ที่รักที่รัก
ไม่กินพี่โอ้ป้อนก็เยอะมาก
เพราะเราอะมามองไง
อ๋อ ครับก็สำหรับซีนนะครับก็เอาจริงแบบเราก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยเพราะว่าแบบไฟไอคอนสยามมันจะปิดตอน4 ทุ่ม
ใช่จริงๆก็บอกแล้วให้พี่ออฟอะซื้อไว้ก่อน
ใช่ซื้อไว้ก่อนเลยซื้อไอคอนเหรอ โอ้โห
มาติดตามครับตอนนี้พวกเราจะไปกินข้าวกันแล้ว
เจอกันครับทุกคน
สวัสดีครับ
น่ารัก
โอ้ยปวดหัวหอมหัวเต้ยหน่อย
เต้ย น่ารักว่ะ นุ้ยมัน
หอมหัวเต้ยหน่อย
ไม่มีใครหอมหัวเราเลย
โอ้ย
ไม่มีพี่ฟ้าเป็นของตัวเองก็เหนื่อยหน่อยนะ
เย้ พ่อหอมหัวแล้ว
น่ารัก เลิกกอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะไงมันก็เลยต้องเก็บรายละเอียดเยอะแล้วก็ มุมกล้องคือหลายมุมมาก
ใช่หลายคัทเลยครับ
จริง
รู้สึกว่าซีนนี้เป็นซีนที่มีคัทเยอะมากๆครับรู้สึกว่ามันก็เป็นซีนสำคัญด้วยครับเรารู้สึกว่าผมกับน้องก้องนั้นแบบทำได้สุดเต็มที่เลย
น่ารัก
จริงรู้สึกว่าโอเคแล้วที่ ทำได้ขนาดนี้
ใช่เราคือน้องก้องต้องจำแบบทุกๆรายละเอียดทุกๆ detail ที่แบบต้องทำแล้วเนี้ยผมก็ต้องรับ react ทุกอย่างที่ต้องทำแบบแต่ละ react แล้วก็แต่ละ
ไม่อยู่หรอกนะทุกคน
ก็จะแบบมีเหมือนกันและก็มีไม่เหมือนกันครับก็คือแบบเราก็ต้องปล่อยทำให้ได้
ครับ
ตอนที่สำคัญเลยคือแหวกเสื้อพี่
โอ้ย
พี่โอชอบแบบเสื้ออย่างเงี้ยก็ต้องแบบบอกแหวนเสื้อพี่โอ
เออ
ต้องให้เพื่อน
ครับเพราะว่าแบบเสื้อผมชอบปิดไงผมเป็นคนแบบเรียบร้อยอยู่ก็แบบเอานี่คือเสร็จ
อันนี้วันนี้
ใช่ครับสิ่งที่เราทำได้เรารู้สึกว่าเราทำได้
เย้ ฝากทุกคนไปรอดูด้วยนะว่าซีนต่อไปเป็นยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงด้วยนะจ๊ะถึงมันจะ on ไปแล้วก็เถอะฝากให้เทรนให้ด้วยนะ
ใช่ครับอันนี้คือ EP
หนึ่ง
EP 1
พวกผมขอไปก่อนเพราะพรุ่งนี้จะกลับมาใหม่
ใช่ครับนั่นแหละโอเคครับบ๊ายบาย
น่ารักอ่ะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอทุกคน My God จบเร็วมากเลยเนี่ย
สั้นมา ก โอ้ยเธอฉันอยากดู EP 2ละ
จริง ทุกคนแบบน่ารักมากแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยอะที่แบบมารอดูกับพวกเรานะทุกคน
จริงขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณมากๆก็ทุกคนแบบฟัง recap กันก่อน ก็แบบเอ้ยมาเมามอยกันถึงความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบดีใจที่เราทำเพราะว่าตอนแรกที่เราดูแบบพวก
ใช่
teaser อะไรเงี้ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะแบบทำได้ไหมหรือว่าแบบ
มีเวลา
จะมีเวลานัดกันมาดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วเราก็ทำได้แล้วทุกคน
สุดท้าย แล้วทุกคนก็แบบว่ามาดูกับเราเยอะมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะทั้งแบบฟัง recap ทั้งแบบดู reaction นะคะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจเหมือนกันที่ได้ทำเรื่องนี้นะ
ๆจริง ค่ะน่ารักมาก
โอ้ ฉากแบบหอมหัวมันคือฉากแบบสำคัญของ EP 1จริงๆเนาะแล้วก็เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย
เออ
แล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะพวกเราได้ไปดูมาแล้วค่ะ uncut อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาอ้อนกันบนรถอะค่ะ
โอ้ย
มันจะไหวเลยนะคะขอมือหน่อยขอมือหน่อยอะไร
ขอมือหน่อย
มันเขินนะเว้ย
พ่อหอมหัวรักหน่อย
เต้ยตื่นขึ้นมาก่อนเต้ยฟื้นก่อน
หอมหัวเต้ยหน่อย
สิบไม้ตื่นก่อน
ว่า3 เซน
<laughs> มีน้องอยากอยู่ในตระกูลเราด้วยนะ
ฉัน เธอก็ไป
น้องเป็นมิน
น้องมินได้
น้องมิน
หมื่นฟ้าพันลี้10 ไมล์3 เซน
มีน้องมินมีแฟนช่องเราอยากแบบร่วมทีมกับเราด้วย
น้องมินได้ ได้ค่ะ
ก็ยินดีมากแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆที่ทุกคนมาดูกับเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนแบบเบื้องหลังจะมีอะไรปล่อยออกมาอีกยังไงก็เดี๋ยวค่อยๆตามเก็บกันไปเรื่อยๆเนาะ
เออ ช่วยตามเก็บ
ใช่แล้วก็ฝากทุกคนรอดู EP 2 กับเราด้วยนะคะอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันไปไหนอยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ
ครับผม ใช่จ้ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายน่ารักมากเลย
ย หอมหัวเต้ยหน่อยหอมหัวเต้ยหน่อย